สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงบทวิเคราะห์นะครับของทาง Cathie Wood นะที่มีการวิเคราะห์ออกมานะว่าแนวโน้มที่ทองคำนั้นเนี่ยจะถูกแทนที่นะด้วย Bitcoin นั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะแล้วก็พูดถึงตัว ADA นะที่มีนักวิเคราะห์บางคนนะบอกนะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยตัว ADA เนี่ยจะทำ all time high ใหม่นะลองมาดูกันหน่อยว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็พูดถึงตัว Solana ด้วยนะที่ดูเหมือนระบบนั้นเนี่ยจะมีการล่มอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เช่นเคยครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ มีบทวิเคราะห์ออกมานะของทาง Cathie Wood นะครับ ซี อี โอ ของทาง ARK Invest นะคาดการณ์นะว่าแนวโน้มการแทนที่ทองคำด้วย Bitcoin นั้นเนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปนะด้วยเหตุผลที่นักลงทุนสามารถซื้อขาย Bitcoin ได้ง่ายขึ้นนะผ่านกองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะที่เพิ่งจะมีการเปิดตัวในช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะ Cathie Wood นั้นเนี่ยกล่าวนะว่าหลังจากการเปิดตัวกองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะนักลงทุนเริ่มโยกย้ายเงินลงทุนนะ จาก ในทองคำนะเข้ามาสู่การลงทุนในตัว Bitcoin นะครับ และเมื่อเทียบเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับทองคำ Bitcoin มีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นนะตอนนี้เนี่ยมีการแทนที่ทองคำด้วย Bitcoin และ Cathie Wood เนี่ยก็มองนะว่าแนวโน้มนี้ยังจะดำเนินต่อไปนะเนื่องจากตอนนี้มีวิธีเข้าถึง Bitcoin ได้สะดวกมากขึ้นนะผ่านทาง Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับนอกจากนี้ Cathie Wood นะบอกอีกนะว่าตลาด ได้เห็นปรากฏการณ์นี้กับตาตัวเองเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมามาแล้วนะเมื่อสหรัฐอเมริกาเมื่อทางสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยประสบกับวิกฤตธนาคารระดับภูมิภาคนะก็ส่งผลให้ราคานะของตัว Bitcoin ตอนนั้นพุ่งสูงขึ้นนะครับประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเกิดขึ้นนะในช่วง ถ้าเพื่อนๆจำกันได้เกิดขึ้นในช่วงประมาณ เดือน มีนาคมนะปี สองพันยี่สิบสาม นะก็คือช่วง นี้นะครับที่ ตอนนั้นเนี่ยราคา Bitcoin พุ่งขึ้นไปนะประมาณสักถ้านับตั้งแต่ไส้เทียน ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุดได้เนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เองนั้นเนี่ยดัชนีธนาคารระดับภูมิภาคของสหรัฐอเมริกาก็มีการทรุดตัวลงนะครับและตอนนี้ดัชนีธนาคารระดับภูมิภาคก็กำลังมีปัญหาอีกครั้งด้วยนะครับตามที่ทาง Cathie Wood ได้บอกนะ แนวคิดที่เป็นการโยกย้ายเงินไปสู่สินทรัพย์ที่มีคุณภาพนะหรือสินทรัพย์ปลอดภัยกำลังจะกลับมายืนหยัดที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ บทวิเคราะห์นะจากทาง Cathie Wood นะครับ และยังมีผลการวิเคราะห์ล่าสุดนะจากทาง Fidelity ด้วยนะชี้ให้เห็นนะว่าความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับทองคำนะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะ และแสดงความสัมพันธ์แบบผกผันนะกับอัตราดอกเบี้ยในอดีตด้วยนะ แม้ว่าอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกจะเพิ่มสูงขึ้นนะ ความสัมพันธ์ ต่อเนื่องหนึ่งปีระหว่าง Bitcoin กับทองคำตอนนี้นั่นเองนั้นเนี่ยอยู่ระดับที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับสูงสุดนั้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งนะในระดับที่ ศูนย์จุดแปด นั้นเนี่ยก็ ค่อนข้างจะมีทิศทางที่ไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะครับ ตามแนวโน้มระยะยาวนะซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดเท่าที่เคยมีมานะครับอ้างอิงตามข้อมูลจากทาง Long Term Trade นะ ซึ่งในส่วนของการเปิดตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับ ทาง Cathie Wood กล่าวว่าเธอไม่แปลกใจนะกับการปรับฐานราคาที่ส่งผลให้ Bitcoin ย่อตัวต่ำลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากราคาประมาณ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจาก เปิดตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับซึ่งราคา Bitcoin ลดลงจากจุดสูง ลดลดลงนะแต่จุดต่ำสุดนะที่ระดับประมาณ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม ที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามนะ Cathie Wood นั้นเนี่ยตั้งข้อสังเกตนะว่า Bitcoin จำนวน สิบห้า ล้าน บี ที ซี จากทั้งหมด สิบเก้าจุดห้า ล้าน บี ที ซี เนี่ยที่มีการหมุนเวียนอยู่ในปัจจุบันนะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมาเป็นเวลา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันแล้วนะดังนั้น Bitcoin ตอนนี้เองนั้นเนี่ยจึงอยู่นะครับใน Strong Hand นะหรือว่า อยู่ในมือนะที่ถืออย่างแข็งแกร่งอยู่นะซึ่งอาจบ่งชี้ว่าผู้ถือ Bitcoin ส่วนใหญ่นะมีมือมีมุมมองนะการถือครองในระยะยาวนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองนะของทาง Cathie Wood นะครับแล้วก็จริงๆถ้าเกิดเราจะลองเปรียบเทียบนะครับตัว Bitcoin นะกับทองคำนั้นเนี่ย เส้นสี ส้มข้างบนนั้นเนี่ยก็คือตัว Bitcoin นะเส้นสีฟ้าข้างล่างเนี่ยเป็นตัวราคาของทองคำนะ จะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานั้นเนี่ย การขึ้นลงนะราคาของตัว Bitcoin แล้วก็ทองคำนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันนะครับ จะมีในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับที่ Bitcoin พุ่งขึ้นไปนะแต่ว่าทองคำนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับซึ่งช่วงนั้นนั้นเนี่ยก็ เป็นช่วงถ้าจะเปรียบเทียบนะครับกับการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ราคาเฟดนั้นเนี่ยดอกเบี้ยต่ำนะแล้วก็ทำ คิว อี ด้วยนะครับ ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยย่อตัวต่ำลงนะแล้วก็ไซด์เวย์อยู่นะครับ แล้วก็ในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการไล่ขึ้นดอกเบี้ยนะ จริงๆทองคำก็ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะครับ มีทิศทางเดียวกับตัว Bitcoin นะ มีการวิ่งสวนทางกันอยู่ครั้งหนึ่งในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนมกราคมนะครับ แต่ว่าหลังจากมีเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานั้นเนี่ยราคา Bitcoin แล้วก็ทองคำเนี่ยก็วิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะ นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะโชว์ให้เห็นนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ ทิศทางเดียวแล้วก็ตัวทองคำนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าทางตลาดสูงที่สุดในโลกอยู่นะเทียบกับ สินทรัพย์ตัวอื่นนะมีมูลค่าตลาดตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ สิบสาม ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะดังนั้นถ้า Bitcoin จะ วิ่งขึ้นไปจากตรงนี้เทียบเท่านะ กับมูลค่าตลาดของทองคำนั้นเนี่ย ก็จะต้องมี สภาพคล่องนะไหลเข้ามาสู่ Bitcoin มากขึ้นนะแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปจากตรงนี้เนี่ยประมาณสัก สิบหก เท่านะครับถึงจะไปมีมูลค่าเท่ากับ มูลค่าตลาดของทองคำได้นะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะครับเทียบนะระหว่างตัว Bitcoin นะแล้วก็ตัวทองคำนะครับ พูดถึงตัว Bitcoin แล้วนั้นเนี่ยพูดถึงตัว เอ ดี เอ บ้างนะมี Twitter นะครับที่ชื่อว่า อาลีนะ ก็เป็นหนึ่งใน Twitter ที่มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่า follower follower นะครับ มีการเปรียบเทียบนะ pattern นะราคาของตัว เอ ดี เอ นะครับเทียบกับ pattern ในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับกับตอนนี้นะโดยเขามีการประเมินนะว่าถ้าเกิด pattern นี้เกิดขึ้นนะทำซ้ำนะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะทำให้ เอ ดี เอ เนี่ย ขึ้นไปแตะนะที่ระดับประมาณเกือบแปดเหรียญแค่แปดเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ เอ ดี เอ ในช่วงประมาณ ต้นปีนะครับสองต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะถ้าทำซ้ำนะ จริงๆการเปรียบเทียบแบบนี้นะเนี่ยอาจจะดูในมิติที่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็คิดว่าอาจจะดูในมิติที่ แคบหน่อยนะครับจริงๆ เอ ดี เอ นะครับในช่วงที่มีการพุ่งขึ้นไปในช่วงปี สองพันยี่สิบ นั้นเนี่ย เอ่อเกิดขึ้นนะในช่วงที่เฟดนะครับมีการลดดอกเบี้ย ต่ำลงมานะครับช่วงนี้นะ เอ ดี เอ พุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำ คิว อี ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดตัว เอ ดี เอ จะมีการพุ่งขึ้นไปแบบนี้นั่นเนี่ยแน่นอนว่าเราควรเราน่าจะต้องเห็นภาพ นะครับที่เฟดนั้นเนี่ยมีการ ลดดอกเบี้ยลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องเข้ามาในระบบด้วยนะถึงจะเห็นนะว่า เอ ดี เอ ถึงจะเห็นว่า เอ ดี เอ จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะว่าถ้าเกิด แต่ละ altcoin นั้นเนี่ยมี market cap นะครับที่ เท่ากับเทียบเท่ากับ market cap อีกเขา altcoin หนึ่งนั้นเนี่ยราคาจะพุ่งขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ จริงๆผมเลือก เอ ดี เอ นะถ้าเกิดเราเลือกดู เอ ดี เอ นะครับแล้วก็ ถ้า เอ ดี เอ เนี่ยจะไปแตะที่ประมาณแปดเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ย แน่นอนตอนนี้เองเนี่ยจะต้องมีมาจะต้องตอนนั้นนั้นเนี่ยจะต้องมี market cap เทียบเท่ากับ market cap ของตัว Ethereum อยู่นะครับ เท่ากับ market cap Ethereum ตอนนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยมูลค่าตลาดของตัว เอ ดี เอ อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ด อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับส่วน Ethereum เองอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งถ้าจะจะลอง หารดูนั้นเนี่ยก็ ประมาณสักสิบเจ็ดเท่านะต้องขึ้นไปประมาณสักสิบเจ็ดเท่านะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ดเท่านะ ซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้ยากอยู่นะครับถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงนั้นเนี่ยมูลค่าตลาด ทั้งหมดนะของคริปโตเนี่ยก็น่าจะต้องขึ้นไปเพิ่มมากกว่านี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะหาเลขผิดนะจริงๆตัว กลับมาที่ตัว Bitcoin นะครับ ถ้าจะขึ้นไปเทียบเท่ากับมูลค่าตลาดของ ทองคำนั้นเนี่ย Bitcoin ต้องขึ้นไปประมาณสิบห้าเท่านะครับจากตรงนี้นะ โอเคนั่นก็คือเป็นตัว เอ ดี เอ นะครับที่อยากจะ พูดถึงนะครับว่าการวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยอาจจะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้นะไหมนะครับก็ทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมดนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะดู <coughs> ไกลเกินไปหน่อยนะสำหรับต้นปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียวนี้นะครับถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าตลาด ของเอาคอยทั้งหมดของคริปโตทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะต้องเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวนะล่าสุดนะครับ Solana นะที่ได้มีฉายาว่าเป็น Ethereum Killer นั่นเนี่ยหรือว่าผู้ที่จะมา แทนที่นะครับตัวบล็อกเชนตัว Ethereum ได้นะในอนาคตนั้นเนี่ย แต่ดูเหมือน Solana จะมีข่าวเรื่องของ ตัว shutdown อยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยมีรายงานว่าบล็อกเชนหลักนะของตัว Solana อย่างตัว Mainnet Beta นะครับได้หยุดทำงาน อีกครั้งนะครับในช่วงเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นเวลาประเทศไทยเมื่อวานนี้นะครับ โดยต่อโดยทางวิศวกรและผู้ตรวจสอบหรือว่า Validator เนี่ยของ Solana ได้พยายามทำการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ โดยผู้ใช้ ผู้ใช้บนโซเชียลมีเดียหลายคนนะครับเริ่มสังเกต บล็อกเชนของ Solana นะครับว่าไม่ได้สร้างบล็อกใหม่มานานกว่า ยี่สิบห้า นาทีแล้วเมื่อวานนะครับซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่นานมากนะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย Solana มีเวลาสร้างบล็อกใหม่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย มิลลิวินาทีต่อบล็อกเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็ส่งผลให้ตัว โซเองนั้นเนี่ยราคาย่อตัวต่ำลงมานะครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับที่ประมาณเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะนะ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟัง วันนี้ครับ สำหรับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคา Bitcoin ก็ยังวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณ สี่หมื่นสองพัน ปลายๆนะแต่ สี่หมื่นสามพัน บ้างเป็นบางครั้งนะครับ Solana เองย่อตัวต่ำลงมาประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นะตอนนี้ราคาที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เหรียญนะครับ ADA อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนต์นะ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ